สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวรรณกรรมสองแคว พบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภาคภูมิสุขเจริญ เราจะมาพบกันเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์ เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกาโดยประมาณนะครับ กับรายการวรรณกรรมสองแควรายการดีๆที่มุ่งเน้นในเรื่องของสาระของความเป็นคติชน วรรณกรรม ทั้งท้องถิ่นของเราเอง ทั้งประเทศไทยและก็สังคมโลกนะครับ สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับ สถานีวิทยุของเราเนี่ยมีช่องทางในการติดต่อแล้วก็ติดตามนะครับ รายการต่างๆ หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ในช่องทางแรกท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรต่างๆนะครับ โดยติดต่อมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก รหัสไปรษณีย์ หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ และอีกหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ ก็คือสามารถที่ติดต่อ พวกเรานะครับ หรือติดตามได้ใน Facebook ครับ โดยค้นหาชื่อสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอ็น ยู Radio นเรศวร และในแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือในช่องทาง YouTube ครับ สามารถที่จะค้นหาพิมพ์ค้นหาว่า เอ็น ยู Radio และอีกหนึ่งช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ ในอีเมล address นะครับ สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับ โดยอีเมลที่จะส่งมาให้ส่งมาที่ เอ็น ยู radio หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า at เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ เราก็ยังคงมีเรื่องราวที่มีความน่าสนใจมากๆที่เกี่ยวข้องกับประเพณีพิธีกรรม แล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยของเรา ท่านผู้ฟังคงทราบกันโดยทั่วไปนะครับ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ย มีพื้นฐานนะครับ หรือมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรม การเกษตรกรรม นะฮะ ฉะนั้นถ้าเราพูดถึงการเกษตรเนี่ย หลายคนก็จะคิดถึงในเรื่องของเช่นนะฮะ การทำนาก็ดี การทำไร่ก็ดีใช่ไหมครับ ซึ่งเหล่านี้นะฮะ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับ ของคนไทยของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเองก็ตามนะครับ หรือว่าชาวต่างชาติที่เวลาเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ย เวลาเขามาสัมผัสนะ เห็นทุ่งนา เห็น การปลูกข้าวต่างๆเนี่ย ถึงขนาดกับว่าในบางพื้นที่เนี่ย จัดเป็นลักษณะของพื้นที่แห่งการท่องเที่ยวเชิงการเกษตร แล้วก็มีแปลงสาธิตให้กับชาวต่างชาติได้รู้จักเกี่ยวกับการทำนาด้วยนะฮะ และในวันนี้นะครับเราจะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีข้าว วิถีชีวิตไทยผ่านประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าวมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจาก เว็บไซต์ของ Daily News นะครับ ที่นำข้อมูลที่มีความน่าสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมานะครับ สืบต่อแล้วก็เผยแพร่ให้กับทุกๆคนที่มีความสนใจได้รับทราบข้อมูลกัน สำหรับข้าวนะครับพืชอาหารที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างช้านานเนี่ยนอกจากจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วข้าวเนี่ยนะครับยังส่งต่อองค์ความรู้ในอีกหลายมิติด้วยกันทั้งในด้านประเพณีวัฒนธรรมการกสิกรรมนะฮะโดยเราสามารถที่จะ ศึกษาเชื่อมโยงหรือสืบค้นที่เกี่ยวข้องกับ ประเพณีพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวและเราสามารถที่จะตีความหมายออกมาสะท้อนถึงสภาพวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยนั่นเอง ประเทศไทยเนี่ยมีภูมิปัญญาอันเนื่องมาจากการปลูกข้าวมีวัฒนธรรมข้าวที่บอกเล่าถึงความผูกพันระหว่างชาวนานะฮะและก็การเพาะปลูกทั้งนี้จากช่วงฤดูกาลที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ชวนตามรอยประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวแล้วเราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตนะครับหรือวิถีไทยวิถีข้าวโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนพลชื่นค้าผู้อำนวยการสถาบันภาษาศาสตร์และวัฒนธรรมศึกษาราชนครินทร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้ให้ความรู้ในประเด็นดังกล่าวเอาไว้นะฮะว่า ข้าวเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพืชอาหารที่สำคัญไม่เพียงเฉพาะประเทศไทยที่บริโภคข้าวหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนก็บริโภคข้าวทั้งมีเรื่องราวของประเพณีแล้วก็ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวนั่นเองนะครับ ข้าวเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับวิถีชีวิตไทยและก็เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีซึ่งผสมผสานกลมกลืนกันในแต่ละท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคภาคเหนือนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางหรือแม้กระทั่งภาคใต้นะฮะ ภูมิภาคมีการประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวสืบเนื่องกันมาและก็ยังคงปรากฏประเพณีหลวงประเพณีราษฎร์ราษฎร์ในที่นี้คือราษฎรนะครับ ดังเช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญพระราชพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจของเกษตรกรขณะที่พิธีของราษฎร์เนี่ยก็จะปฏิบัติการในระดับบุคคลหรือว่าชุมชนนั่นเอง นอกจากในมิติประเพณีวัฒนธรรมในด้านสำนวนภาษาข้าวที่ถูกนำมาหยิบยกพูดถึงเนี่ยมีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับใน ลักษณะของ การปรากฏอยู่ในสังคมอยู่ในภาษาอยู่ในวรรณกรรมต่างๆนะฮะดังเช่น เรามักจะได้ยินนะครับมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัยหรือว่ามีในจารึกนะฮะว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนะฮะหรือเช่นเดียวกับข้าวเหลือเกลืออิ่ม ข้าวเหลือเกลืออิ่มนะฮะในสำนวนนี้เราจะมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หรือในความหมายที่ตรงกันข้ามกันได้แก่ข้าวยากหมากแพงนะฮะตรงนี้นะฮะเราจะเห็นเลยว่าในสามสำนวนที่เรายกขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวมาปรากฏนะฮะ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศาสตร์และวัฒนธรรมศึกษาราชนครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนพลก็ยังอธิบายเพิ่มเติมไว้อีกนะครับว่าในส่วนพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าวถ้ามองในสังคมอื่นๆเนี่ย มีการแสดงความเคารพบูชาข้าวนะฮะ สำหรับในประเทศไทยของเราเนี่ยเรามี พระแม่โพธิ์ศพนะครับซึ่งถือว่าเป็น เทพเทวีผู้รักษาข้าวแล้วก็เป็นจิตวิญญาณของข้าวหรือการใช้ดินก็เชื่อว่าพระแม่ธรณีเนี่ยก็จะมีส่วนในการปกปักดูแลหรือแม้แต่เรื่องของฝนฟ้าอากาศซึ่งแต่เดิมเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆที่ช่วยพยากรณ์ จะมีการขอฝนมีพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องหรือมีความเชื่อของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมันมีความหลากหลายกันมากเป็นเรื่องที่น่าศึกษาแล้วก็รวบรวมองค์ความรู้ไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับในกลุ่มประเทศของอาเซียนจากที่มีการบริโภคข้าวมีเมนูอาหารที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวและก็ใช้ข้าวเนี่ยเป็นวัตถุดิบเช่นกันเนี่ยข้าวซึ่งถือว่าเป็นพืชอาหารดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นสื่อและก็เป็นสัญลักษณ์ครับที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมทั้งเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังคมการเกษตรกรรมการกสิกรรมแล้วก็รวมถึงคติความเชื่อในเรื่องของข้าวของประเทศอาเซียนโดยมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนั่นเอง ทั้งนี้จากภาพสังคมครั้งอดีตที่ยังคงมีการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเนี่ยแต่เมื่อสังคมในปัจจุบันท่านผู้ฟังจะเห็นว่าเรามีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะฮะเมื่อสังคมพัฒนาก้าวไปเนี่ยมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีเครื่องจักรมีวิทยาการต่างๆเนี่ยการเพาะปลูกเนี่ยจะเห็นว่าบางประเพณีเริ่มที่จะลดเลือนไปนั่นเอง ทั้งนี้เมื่อประเพณีพิธีกรรมที่ไม่มีบทบาทต่อบุคคลชุมชนแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเลือนหายไป แต่ในขณะเดียวกันนะฮะก็เป็นไปได้ที่จะเกิดการรื้อฟื้นประเพณีคืนกลับมา แล้วก็อาจต้องตั้งคำถามต่อไปอีกว่า ประเพณีพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยคงอยู่ด้วยเหตุผลหรือบทบาทใดที่เชื่อมโยงกับผู้คนในสังคมนั้น ทั้งนี้สำหรับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับข้าวเนี่ยที่ยังปรากฏอยู่เนี่ย เราจะพบแล้วก็เราสามารถที่จะแบ่งได้โดยแบ่งออกเป็นทั้งประเพณีพิธีกรรมเพื่อการบวงสรวงบูชาก่อนทำการเพาะปลูกนะครับ อย่างเช่นเดือนหกเนี่ยก่อนเริ่มทำนาเนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมนะครับ หรือมีพิธีพิธีการใดๆต่างๆก็ตามที่สังคมเกษตรกรรมเนี่ยพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆอีกด้วยนะครับ ประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับการเพาะปลูกเนี่ยในช่วงของการเพาะปลูกอย่างประเพณีนาตาแหก นะครับ สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อเริ่มต้นฤดูกาล นี้เป็นอีกรูปแบบนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับการบำรุงรักษา โดยเมื่อเพาะปลูกไปแล้วเนี่ยก็ต้องบำรุงรักษาให้ต้นข้าวเจริญเติบโต ไม่มีศัตรูพืช ไม่มีแมลงต่างๆมารบกวน ก็จะมีประเพณีพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอื่นๆอีกนะครับ เช่นนะฮะ การปัก เฉลวในแปลงนาเฉลวเนี่ยนะครับ หรือบางพื้นที่เราเรียกว่าตาเหลวหรือตาแหลวเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะฮะ ก็มีพิธีรับขวัญพระแม่โพธิ์ศพมาเข้ามาประกอบด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยว แล้วก็สุดท้ายเป็นประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง ซึ่งโดยเมื่อได้ผลผลิตมาแล้วจะแสดงความขอบคุณ มีประเพณีนะครับ มีงานบุญที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างเช่นประเพณีบุญคูณลานนะฮะ หรือแม้แต่การใช้แรงงานจากสัตว์จากวัวควาย ก็จะมีประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสู่ขวัญนะครับ โดยที่ไม่ลืมบุญคุณที่ได้ มาจากแรงงานของสัตว์ประเภทนี้นะฮะ โดยจุดหมายของประเพณีพิธีกรรมของการทำการเกษตรส่วนใหญ่ก็เพื่อเป็นการแสดงความเคารพแล้วก็รู้คุณของธรรมชาตินั่นเอง สำหรับวัฒนธรรมข้าวนะครับ ประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับข้าว จึงมีรายละเอียดที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนพล ก็ยังอธิบายเพิ่มเติมไว้อีกว่า วัฒนธรรมข้าวเนี่ยแสดงถึงความอ่อนน้อม อดทนรอคอย อย่างเช่นในอดีตต้องรอคอยจังหวะทั้งเวลารอน้ำนะฮะ กว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าวที่นำมารับประทานกัน จึงมีสายธารในความเป็นมานะฮะ ก็คือมีประวัตินะครับ มีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมา จากที่กล่าวเนี่ยว่าบางประเพณีเนี่ย อาจจะที่จะลดเลือนหรือว่าห่างหายไป หรือมีลักษณะของการเสื่อมนะครับ หรือว่าค่อยๆจางหายไปเนี่ยตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป แต่การศึกษารวบรวมองค์ความรู้ยังคงมีความสำคัญ ซึ่งจะส่งต่อไปยังอนาคต ถือว่าเป็นคลังข้อมูลเป็นการบันทึกให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาสืบค้นได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงประเพณีวัฒนธรรมข้าว โดยที่ผ่านมาพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราได้รวบรวมองค์ความรู้นำเรื่องราววิถีชีวิตไทยกับวิถีเกษตร ทั้งการทำไร่การทำนามาจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ภูมิปัญญาไทยในวัฒนธรรมการเกษตร และถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ อีกทั้งในปัจจุบันการท่องเที่ยว ที่เกี่ยวข้องกับวิถีข้าววิถีชาวนาก็เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจมากๆเลย และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมบอกเล่าเรื่องราวข้าว บอกเล่าวัฒนธรรมประเพณีการเกษตรที่ผ่านมาของไทยเราแต่ละยุคแต่ละสมัย และอีกส่วนหนึ่งก็นำข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีพิธีกรรมนะครับที่เกี่ยวกับข้าว มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเผยแพร่ไว้ดังเช่นนะฮะประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีเดือนแปดหรือเดือนเก้าซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเซ่นสรวงพระแม่โพธิ์ศพของชาวนาไทย การทำขวัญข้าวเกิดจากความเชื่อว่าต้นข้าวเนี่ยมีขวัญหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ คุ้มครองนะฮะอันนี้อาจจะเป็น ความคิดแล้วก็มีความเชื่อร่วมกันสำหรับคนไทยในแต่ละพื้นถิ่นนะฮะซึ่งขวัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้เนี่ยนะเราอาจจะเรียกกันว่าเป็นแม่ขวัญข้าวหรือแม่โพสพ จึงทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามดี หากขวัญข้าวไม่อยู่กับต้นข้าวข้าวก็จะไม่ออกรวงหรือไม่เจริญงอกงามสมบูรณ์ผลผลิตที่ได้ก็จะไม่พอเลี้ยงชีพฉะนั้นแล้วนะฮะจึงต้องปฏิบัติต่อข้าวด้วยความเคารพแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณกับข้าว ประเพณีการทำขวัญข้าวเราจะพบในทุกภูมิภาคของประเทศทั้งภาคกลางภาคใต้ก็จะเรียกว่าการทำขวัญข้าวสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานเราอาจจะเรียกว่าเรียกขวัญข้าวนะฮะโดยวิธีการปฏิบัติก็จะมีการ มีความแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคนะฮะ สำหรับชาวนานะฮะในภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะทำขวัญข้าวหลายครั้งตั้งแต่เมื่อเริ่มมีเมล็ดข้าวอยู่ในรวงตอนเก็บเกี่ยวข้าวนะครับหรือขนข้าวเข้าลานและตอนขนข้าวเข้ายุ้งส่วนชาวนาภาคเหนือและก็ภาคอีสานเนี่ยจะทำขวัญในช่วงที่ได้ผลผลิตแล้วก็เตรียมขนข้าวเข้ายุ้งเท่านั้นขั้นตอนที่ชาวนาทุกภาคทำพิธีรับขวัญข้าวร่วมกันก็คือตอนที่เก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็เตรียมขนขึ้นยุ้งนะฮะอันนี้คือความแตกต่าง ท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะสังเกตว่าพอเราพูดถึงตอนนี้นะฮะเราจัดแบ่งภูมิภาคที่มีลักษณะความคล้ายคลึงกันนะครับโดยภูมิภาคที่คล้ายกันเนี่ยเราจะจัดแบ่งเป็นถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยจะมีความ คล้ายคลึงกันกับภาคใต้เพราะว่าเป็นภูมิภาคที่รับวัฒนธรรมซึ่งกันและกันโดยเฉพาะภาคใต้กับภาคกลางเนี่ยนะฮะมันมีอาณาเขตที่ติดกันแล้วก็มีการเดินทางที่สะดวกแต่ในขณะเดียวกันในขณะที่ภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะฮะเราอาจจะย้อนกลับไปสักนิดนึงเพราะว่าวัฒนธรรมของชาวเหนือก็ดีหรือชาวอีสานเนี่ยในยุคอดีตเนี่ยเรามีการจัดตั้งเป็นอาณาจักรด้วยใช่ไหมฮะเราจะได้ยินคำว่าอาณาจักรล้านนานะครับซึ่งอยู่ทางภาคเหนือแล้วก็อาณาจักรล้านช้างซึ่งอยู่ทั้งลาวแล้วก็กินพื้นที่ใน ภาคอีสานส่วนหนึ่งแล้วก็ยาวมาถึงภาคเหนือในบางส่วนซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันฉะนั้นวัฒนธรรมในส่วนนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีบางส่วนที่มีความแตกต่างกันด้วยนะฮะ การทำขวัญข้าว ตอนขนข้าวเข้ายุ้งเนี่ยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองหลังการเก็บเกี่ยวเกิดจากความเชื่อที่ว่าเมื่อผ่านกระบวนการการนวดข้าวขวัญของแม่โพสพเนี่ยอาจตกใจแล้วก็หนีหายไปหรือตกหล่นอยู่ในลานจึงต้องเชิญขวัญพระแม่โพสพให้กลับเข้าไปอยู่ในเมล็ดข้าวเพื่อช่วยคุ้มครองดูแลข้าวในยุ้งให้ปลอดภัยขณะเดียวกันนะฮะ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่โพสพเนี่ยตลอดจนควายที่นำมาใช้งานหนักในช่วงเพาะปลูกนั่นเอง พิธีนี้มีทั้งที่ทำเป็นการเฉพาะครอบครัวและทำเป็นประเพณีของส่วนรวมนั่นก็คือทั้งชุมชนเนี่ยไปจัดที่วัดหลังจากขนข้าวเข้ายุงเรียบร้อยนะครับเป็นการทำขวัญแม่โพสพซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมผสมผสานไปกับพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทางพระพุทธศาสนาและอธิษฐานขอพรให้มีข้าวเต็มยุ้งในปีต่อไป ขณะที่ประเพณีอีกประเพณีหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับข้าวเนี่ยเราก็เรียกว่าบุญข้าวสากนะฮะหรือบางพื้นที่ก็คือสลากพัดนั่นเองถือว่าเป็นประเพณีที่จัดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบต่อเนื่องจากการทำบุญข้าวประดับดินมูลเหตุของประเพณีนี้เพื่อทำให้ข้าวกล้าในนาเนี่ยที่ปักดำไปงอกงามได้ผลบริบูรณ์และเป็นการอุทิศส่วนกุศลถึงญาติผู้ล่วงลับรวมถึง ส่งผู้ล่วงลับไปแล้วให้กลับสู่แดนของตนในเดือนสิบนะฮะอันนี้ในแต่ละภูมิภาคก็จะมีลักษณะมีความทั้งเหมือนแล้วก็มีความต่างกันแต่เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับในพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ยเพราะว่าเราก็จะมีการทำบุญที่เราเรียกว่าการทำบุญรับตายายแล้วก็มีการทำบุญส่งตายายด้วย อีกส่วนหนึ่งพิธีทำขวัญลานนวดข้าวซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีขวัญนะฮะเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยก่อนนวดข้าวชาวนามีพิธีทำขวัญเพื่อบอกกล่าวขอขมาและเป็นหลักประกันความมั่นคงใน ชีวิตตลอดปีว่าจะมีข้าวกินตลอดไป พิธีกรรมนี้ทางภาคกลางเราจะเรียกว่าการทำขวัญลานนะในการทำขวัญลานหรือว่าบางที่จะเรียกเกี่ยวกับการนวดข้าวนะครับ สำหรับภาคอีสานเราจะเรียกว่าบุญคูณลาน การทำขวัญลานนวดข้าวเป็นพิธีทำบุญสู่ขวัญข้าวและเฉลิมฉลองในโอกาสการเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะ อีกส่วนหนึ่งร่วมบอกเล่าความหมายที่มาประเพณีวัฒนธรรมซึ่งในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นข้อมูลส่วนที่เราเล่าถึงองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมนะฮะแล้วก็การเพาะปลูกในสังคมไทยนะครับ ท่านผู้ฟังที่ได้รับฟังนะครับลองอาจจะเชื่อมโยงนะฮะข้อมูลความรู้ในวันนี้ว่าเอ๊ะตอนนี้เราอาจจะพูดถึง พื้นที่ใหญ่ๆทั้งในส่วนของภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างของเราเนี่ยโดยเฉพาะในพิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรนะฮะซึ่งพื้นที่ ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะพิจิตรเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีพื้นที่เกี่ยวกับ ที่ทำนาปลูกข้าวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยลองไปคิดเชื่อมโยงกันนะฮะว่าเอ๊ะวันนี้ที่ ผมนำข้อมูลมาเสนอท่านผู้ฟังเนี่ยนะฮะที่พื้นที่ของเราเนี่ยเรามีการทำขวัญข้าวหรือว่ามีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับข้าว มากน้อยแค่ไหนหรือมีความเหมือน มีความต่างยังไงนะฮะ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะอาจจะทั้ง ส่งข้อมูลต่างๆนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหรือจะเสนอมาหรือจะพูดถึงในพื้นที่ของจังหวัดหรือพื้นที่ของหมู่บ้านของท่านผู้ฟังก็ได้ว่าเอ๊ะที่หมู่บ้านของของเรานะเรามีลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับอาจจะมีลักษณะของการต่อยอดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นเองนะครับ ท่านผู้ฟังที่อยากที่จะ ติดต่อกับรายการของเราพูดคุยนะครับหรืออาจจะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆนะครับเสนอแนะก็สามารถที่จะติดต่อกับเรานะครับหรือติดตามหลายช่องทางด้วยกันนะครับโดยช่องทางในการติดต่อท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะเขียนจดหมายนะครับไปรษณียบัตรหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับโดยส่งเข้ามาที่อยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก รหัสไปรษณีย์ หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ หรือจะฝากข้อความโดยส่งเข้ามาในอีเมล address นะครับ โดยพิมพ์ข้อความแล้วส่งเข้ามาที่ NURADIO หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า address nu dot ac dot ที เอช นั่นเองครับ กับอีกสองช่องทางนะครับ ซึ่งเป็นสื่อปัจจุบันทันสมัยมากๆเลยนะครับ ช่องทางแรกเลยสามารถติดตามรายการต่างๆนะครับ แล้วก็รายการของเราด้วยนะฮะ ที่ช่องทางทาง Facebook ครับ โดยค้นหาเข้าไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอ็น ยู Radio นเรศวร และอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ครับ โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า เอ็น ยู Radio ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะไม่พลาดที่จะติดตามรับฟังรับชมนะครับ ข้อมูลดีๆของรายการต่างๆของสถานีวิทยุของเรานะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอนำรายการวรรณกรรมสองแควจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาฬิกาโดยประมาณ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ